สุขธรรมะสวัสดีทุกท่าน ก็ ในช่วงว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงานว่างเว้นจากงานประเพณีและบุญกุศลต่างๆลูกหลานผู้มีความกตัญญูกตเวที น้อมระลึกนึกถึงอุปการะคุณของบิดามารดาที่เสียชีวิตไปก็มีการทำบุญอุทิศ ให้กับ ปิยชนที่ล่วงลับไปด้วยความ กตัญญูกตเวทีและรำลึกนึกถึงอุปการะคุณของท่าน ดังนั้นในวันนี้นะก็พาทุกท่าน ไปร่วมอนุโมทนาบุญ กับญาติโยมลูกหลานที่ ให้ได้ทำบุญ100 วันอุทิศกัลปนาผลให้กับคุณแม่ที่ เสียชีวิตไปด้วยความสำนึกในอุปการะคุณของท่านและเป็นการแสดงความกตัญญู แล้วก็เชิญชวน พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องบริวารมาทำบุญกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นการให้กำลังกับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ด้วยการถวายปัจจัยทั้งสี่มีเสื้อผ้าอาหาร บิณฑบาตยูกยารักษาโรค ของที่เป็นกัปปิยภัณฑ์ที่ควรแก่พระภิกษุสงฆ์จะ ใช้ใน ฐานะความเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนานะก็เป็นที่อนุโมทนายินดีอย่างยิ่ง ดังนั้นในบุญกิริยาวัตถุสามคือ กิริยาแห่งการทำบุญอันแรกก็คือทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน บริจาคสิ่งของนะก็จงสำเร็จแก่ญาติโยมเช่นกัน แล้วก็ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลก็ให้ญาติโยมนั้นมีศีลคุ้มกายคุ้มวาจาคุ้มใจคุ้มชีวิต ให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลายมีความสุขสงบเย็นอยู่ดีมีสุขปราศจากเวรภัยปราศจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน และต่อมาก็คือภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา คือการฝึกฝนอบรม ทำให้ดีขึ้นทำให้พัฒนาขึ้นทำให้เจริญขึ้นก้าวหน้าขึ้น และว่าต่อยอดจากที่มีอยู่ให้มีความสำเร็จมีความเจริญมีความก้าวหน้ามีความสุข มีความมั่นคงเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จงสำเร็จแก่ท่านด้วยเช่นกันนั่นก็คือมีสติมีปัญญา รู้เข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเพื่อน้อมจิตน้อมใจมาสู่จิตสู่ใจ ของเราให้มีความ เห็นถูกเห็นถูกต้องเห็นดีเป็นดีเห็นความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีอุปการะคุณอย่าง สูงสุดแล้วก็เชื่อในว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อในผลของกรรมเชื่อในการตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า ขอกุศลที่เกิดขึ้นจากการทำดีคิดดีจงสำเร็จแก่เราท่านทั้งหลายด้วยความตั้งใจจริง นะก็ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะเพื่อติดตามชมคลิปทาง YouTube วัดเสลานาก๊อกของเราด้วยนะทุกท่านก็ขอเจริญพร ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกท่านขอเจริญพรติดตามชมได้นะทุกท่าน
ทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาจับเลยครับ จับเลย ลุกลงไปสักพักเดียว อ่ะ ยืนหลักตาม อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ สังฆัสสะ โอโณชยามะ ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกภัตตาหาร กับของบริวาร
กับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมีบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
ญาติกาทั้งหลาย
ญาติกาทั้งหลาย
ผู้ล่วงลับนั่นแล้วด้วย
ผู้ล่วงลับนั้นแล้วด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ถวายรางวัลครับ